ค่ะวันนี้บริษัทไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปนะคะจะพาทุกท่านนะคะมาดูตู้นะคะเป็นตู้ผนัง ISOWALL นะคะ โครงสร้างเหล็กแท้นะคะแข็งแรงทนทานนะคะและมาพร้อมด้วยผนัง ISOWALL กันความร้อนให้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะทางลูกค้าของเรานะคะได้สั่งเพิ่มประตูเป็นประตูบานเลื่อนนะคะไซส์ หนึ่งจุดหกคูณสอง เมตรนะคะมาด้วยหน้าต่างบานคู่นะคะเมตรคูณเมตรค่ะปะเราเข้าไปดูภายในกันนะคะภายในนะคะในส่วนของภายในนะคะเรามีพื้นปูกระเบื้องยางให้เรียบร้อยแล้วนะคะมีระบบไฟฟ้านะคะเป็น ระบบพัดลมดูดอากาศและ ตู้ control ไฟนะคะได้รับประกันมอก ทุกชุดนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ หลอดไฟนะคะและ ปลั๊กไฟทุกอย่างของเรานะคะได้รับมาตรฐานหมดทุกชุดมาเรามาดูในส่วนของห้องน้ำกันนะคะ ตัวนี้ทางลูกค้าเราขอเพิ่มห้องน้ำเข้ามาซึ่ง เป็นขนาด หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดสอง เมตรค่ะภายในห้องน้ำนะคะกระเบื้องเป็นกระเบื้องเซรามิกนะคะเป็นกระเบื้องที่ไว้ปูห้องน้ำ ภายในบ้านเลยค่ะและยังมีพัดลมดูดอากาศเพิ่มให้อีกหนึ่งตัวในห้องน้ำพร้อมหลอดไฟพร้อมชักโครกแล้วก็อ่างล้างมือและยังไม่พอยังมี ฝักบัวไว้สำหรับอาบน้ำภายในตู้ได้ค่ะครบจบภายในตู้เดียวท่านใดที่กำลังมองหาตู้ออฟฟิศผนัง ISOWALL ในงบน้อยนะคะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม นะคะคิดถึงตู้ออฟฟิศหรือว่าตู้บ้านพักนะคะคิดถึงไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปได้เลยค่ะ ท่านใดที่ต้องการให้แอดมินรีวิวสินค้าตัวไหนไม่ว่าจะเป็นตู้ออฟฟิศตู้สำนักงานหรือว่าตู้บ้านพัก ติดต่อเรามาทางด้านล่างหรือใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะและอย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปด้วยนะคะ